สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนครับ ตอนนี้ขณะนี้ก็เวลา จะหนึ่งทุ่มกันแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ด่านช่องเม็กนะครับ มา ที่งาน หลวงปู่สิ้นคิด ครับ ครับบรรยากาศพี่น้อง โอ้ บรรยากาศ อลังการนี่น่าสร้างดี ตอนนี้ตอนนี้กำลัง sound check นะครับ กับวงเสียงอีสานครับ วันนี้ระบบเสียงอุบลเสียงซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด on tour สามนะครับ กำลัง sound check นะครับ โอ้ ไฟ ประดับ งานยิ่งใหญ่มากนะครับ วันนี้เป็นวันที่สองนะครับพรุ่งนี้ก็มวยนะครับ วันนี้วันที่สาม เมื่อคืนคอนเสิร์ตครับ sound check กลอง นะครับ เครื่องดนตรีเครื่องเป่า รถตูมหัวของเราครับ ด้านหลังก็เป็นเวทีของคอนเสิร์ตนะครับ เมื่อคืนนี้ครับเมื่อคืนเป็นคอนเสิร์ตมวยครับ แล้ว sound monitor sound กลองนะครับ โดยอาจารย์ชัยครับ ไล่ไปเรื่อยๆครับ ให้แฮดครับทีนี้ จอแสงสีก็ sound check เรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลัง sound check อะไรอย่างดนตรีครับ โอ้สถานที่แบบดีครับ sound กลอง ตอนนี้ sound monitor อยู่ครับ sound monitor กลองอยู่ครับ ซูมไปแม่ โอ้ยูทูบเบอร์เฮา ตู้มอนิเตอร์ front fill ตรงนั้นก็ตีเล่นครับก็มีหลังคาให้เรียบร้อยครับ ฝนตกปตังยางครับเป็นเหมือนเดิมครับ วันนี้เรามาที่งาน ตอนสองครับสองสอง มางาน พรุ่งนี้ครับ มวยครับ สิ้นคิดไฟนะครับ มวย ศึกไทยสิ้นคิดไฟโดยสามารถพยัคฆ์อรุณและสมรักคำสิงนะครับพรุ่งนี้ ขึ้นคอนเสิร์ตครับ คอนเสิร์ต ไผ่พงศธรครับเมื่อคืนบิวฟ้าใส ตู้ไซฟิวแล้วก็เป็นตู้อเมเจอร์นะครับ front fill แล้วก็ตุ่มตู้จากบริษัท เอช ดับเบิลยู เหลือแต่กองอย่างเดียวครับตอนนี้ บรรยากาศโอ้ เอฟ ซี เสียงอีสานมันก็มานั่งถ่าผู้สาถ่า ยังเศร้า มอนิเตอร์อยู่ครับตอนนี้ลองกองอยู่ครับ ลองกอง ไปดูอาจารย์มือมิกกับอาจารย์ชัยครับ วันนี้งานฟรีนะครับ งานฟรี ไม่ได้เก็บบัตรนะครับ มีงานการถ่ายทอดสดผ่านมหานครนะครับ วันนี้อาจารย์บาวลินครับ อีสานไล่
ผ่านย่างแล้วครับปวดขา ยังได้บ่ายสาม ยังจะไปสามหกโมงแรง
ผมติดตามตลอดเลยครับ
แต่เวทีก็ใหญ่บ่แห้งนะ
วันที่สิบห้าไปถ่ายผมไม่เด้อ
ไปอยู่ครับไปแต่เที่ยงหมดละ
ครับ
ส่งพิกัดให้ผมเลยครับเด้อ
ครับผม
สิบห้านี่ที่มีความ อลังการเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
เอฟหนึ่ง
ครับ
ก็กระหู้แล้วล่ะครับวันที่มีอย่างแต่ว่าก็ ต้องดูอีกทีครับ
จะรั่วเลย
ที่แน่ท่าสีใหม่ครับ
โอ้นี่ว่าครับมิกครับเสียง
นี่ครับมีสำนักงาน
ดูระบบไลฟ์สดนะครับของมหานคร ครับโอ้สุดยอดเลยครับ วันนี้เขาถ่ายสดบอมเนี่ยครับถ่ายทอดสดครับ
ถ่ายถ่ายทอดสดด้วย
โอ้ถ่ายสดแบบ
ถ่ายของช่องเพจแม่นกน้อยด้วย
โอ
แล้วก็ม้หานครทีวี แล้วก็ของโชศินแผ่นดินสยามสามเพจ
โอ้
แล้วก็ของหลวงตาวัดบ่อน้ำพระอินทร์ด้วยครับ
คือ อืมไม่ไม่ไม่ใช่กลุ่มปิดใช่ไหมครับ
อะไรนะฮะ
กลุ่มเปิดใช่ไหมครับ
กลุ่มเปิดครับอันนี้กลุ่มเปิดครับ
โอ้ครับ ติดตามชมนะครับประมาณสามทุ่มตรงแล้วก็เริ่มทำการแสดงครับตอนนี้ sound check ผมครับโดยอาจารย์ ชัยนะครับ บรรยากาศดีครับโอ้ ไฟประดับ นะครับโอ้ รถดีก็มาตัวนี้โอ้ คำคมผมอสิบอเสียบแต่บักเขียบมันคือน้อยนะ <laughs> พูดอะไรมาคุณคุณ หัวหน้าวงสุด นี่กำลัง sound check ครับ สักครู่ก็ เป็น มอนิเตอร์ นะครับโอ้ช่องมหานครกล่องเพิ่นไหมโอ้ย
อะไรไม่
ดูกล่องครับ
นี่ของเขาของของยิม
อ๋อ ไฟยังสี อู้ แสงสว่างเฮา เราเดินเข้าไปข้างในครับ ใกล้ๆเวทีครับได้ยินเสียงอาจารย์ก็ตี มันกำลังโอ้สีซ้อ สีซ้อให้บอกตักฟัง <laughs> ตอนนี้มือ มืออะไรมือไทยวีดีโอเฮา มือมีอีสานลำเพิ่นอยู่ทั้งเวทีนะครับ มือมือมีอีสานลำเพิ่นเฮา นี่ครับ รอได้ รอรอครับ
จริงเลยครับ
นะครับโอ้ เอฟ ซี กำลังกินข้าว สีซ้อให้บักตักฟังครับตอนนี้
โอเคครับ อ่าซีซีไปพี่หน่อยเดี๋ยวขึ้นออกให้
ครับควบคุมโดยบอสเอ็มครับครับหัวหน้าวง กำลังยืนคุมอยู่ <laughs> กำลังซาวเครื่องดนตรีแต่ละอย่างครับ
พ่อบ่
เครื่องเป่าเยอะหลายอีครับมันนี้
พ่อบ่อย่างโอเคบ่ เออ
เครื่องเป่า สับกีตาร์นะครับกีตาร์ ตอนนี้ยังไม่เปิดพีนะครับ มาฟังเสียง พี เอ ของเรานะครับ ตู้วาเทคครับ เมื่อมีอีสานลำเพื่อน เมื่อมีอีสานลำเพื่อน ถ่ายหลายคลิปด้วยตัก นะครับให้เป็นมาถ่ายคลิปให้ครับเป็นมาจากอีสานลำเพื่อน
ถ้าถ้าเขาพร้อมเดี๋ยวจะเปิดซาวด์เลยไกลเลย
ครับมอนิเตอร์ของเราครับ ขอบคุณร้านอุ่นสายฟ้าด้วยครับ สำหรับระบบเสียงทุกอย่างบนเวทีด้วย แล้วก็ พี เอ ด้วยนะครับ ครับตู้ลำโพงอีกฝั่งหนึ่งครับ ฟังเสียงครับ ซาวเทคครับเสียงอีสาน ของขึ้นหมวดเนาะ
Test ขออนุญาตซาวนะครับซาวสักหนึ่งผลงานเพลง ช้ำรักจากอุบลครับซาวจากหนึ่งผลงานเพลง
ช้ำรักจากอุบล หนึ่งผลงานเพลง ฟังซาวครับทีนี้ เราอยู่กลางครับอยู่กลางเวที
โอเคครับโอเคครับ
ตอนนี้ เอฟ ซี กำลังเริ่มเดินทางเข้ามาครับตอนนี้งานฟรีครับ เดี๋ยวจะพายางเมืองบรรยากาศในงานครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวประสานเพื่อนก่อนครับ
ตอนนี้
อ่ะถ้างั้นถ้างั้นเราซาวช้ำรักจากอุบลก่อนนะครับ น้องอาร์มครับบนเวทีครับผม ซาว
อันนี้ว่าจะบอดเอ็มจะลองเพลงอีก
ช้ำรักจากอุบลต่อด้วย
มาแล้วมาแล้วศิลปินแล้วครับน้องอาร์มมาแล้ว
ศิลปินนะครับ backing track อีกสามเพลง ครับ สวัสดีครับ
เมื่อมองฟ้ามนคิดถึงอุบลบ้านแฟน ไม่พบแม่ตาซ่อนแลนบ่เห็นหน้าแฟนมาแล้วตั้งโดน คิดฮอดทูนหัว แม่พุ่มดอกบัวเมืองอุบล แห่เทียนพรรษานัดเจอหน้ามน แต่สาวอุบลก็เงียบหาย ห่างไกลขวัญอ่อนบ่าวยโสธร โศกสัน โอสาวเมืองดอกบัวบานยามร้างห่างกันที่แสน หวั่นไหว สวนพระยาแทนเสียงบังไฟแสนกับพี่ชายเจ้าลืมแล้วบ่แม่ชอพักใส ความหลังบังไฟ ยโสธร แก่งสะพือเคยเที่ยวด้วยกันสงกรานต์ผ่านมา ท่าเดือและหาดสวนยา ล่องเรือลำมูลชมคูเหลืองอ่อน พาเธอเที่ยวแถมผาตั้งโขงเจียมเขื่อนสิรินธร เคยได้พาขวัญอ่อนดูของสีปูนเชื่อมมูลสี คราม เมื่อมองฟ้ามนคิดถึงหน้ามนยิ่งเหลือ จนพ้นพรรษาแข่งเรือไม่เห็นหน้าแฟนพี่แสนว่าบหวานกลับมายโส มานั่งโศกา อยู่หน้าคามเมื่อมองเมฆฟ้าสีมนต้นครามคิดถึงชมอาม เมืองดอกบัว แก่งสะพือเคยเที่ยวด้วยกันสงกรานต์ผ่านมา ท่าเดือและหาดสวนยาล่องเรือลำมูลชมคูเหลือง อ่อน พาเธอเที่ยวแถมผาตั้งโขงเจียมเขื่อนสิรินธร เคยได้พาขวัญอ่อนดูของสีปูนเชื่อมมูลสี ครามเมื่อมองฟ้ามนคิดถึงหน้ามนยิ่งเหลือ จนพ้นพรรษาแข่งเรือไม่เห็นหน้าแฟนพี่แสนว่าบหวานกลับมายโส มานั่งโศกา อยู่หน้าคามเมื่อมองเมฆฟ้าสีมนต้นครามคิดถึงชมงาม เมืองดอกบัว
อาจารย์ลดความเร็วให้ผมนิดนึง ได้ได้ป่ะครับ
sound check นะครับ
ลดลดให้
คลิปเดียวไว้สนิทครับเจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามรับชมครับสวัสดีครับ